กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เอ็ดกับข้าวยามแลงไปนำกันค่ะ สวัสดี7ท่านนะคะ เอ็ดกับข้าวยามแลงนำกันด้วยค่ะทุกคน ทำกับข้าวไปด้วยค่ะ ฟังเพลงเพราะๆดนตรีเพราะๆไปด้วย วันนี้เฮาสิตำส้มตำจ้ะ วันนี้จะตำมะละกอ ตำมะละกอแล้วก็ ลวกปลาหมึกค่ะ ขอบคุณ 27 ล้านดวงใจค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ นักดนตรีของเราค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะพี่น้อง ดึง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  ดึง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  เอ็ดกับข้าวไปนำฟ้อนไปนำค่ะทุกคน มีสีสันค่ะ มาเลย 49 ล้านดวงใจขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เข้ามาค่ะ มาฟังเพลงทำกับข้าวไปด้วย ทักทายเข้ามาได้นะคะ ขอดนตรีเพราะๆเข้ามาค่ะ เอ็ดกับข้าวไปนำ ขอบคุณ 76 ล้านดวงใจค่ะ ขอบคุณค่ะ ดึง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  ม่วนๆนำกันค่ะ ฟังเพลงไปนำกัน เราทำกับข้าวไปด้วยวันเนี้ย ดึงดึง ขอบคุณ 84 ล้านดวงใจค่ะ ขอบคุณนะคะ ทักทายกันได้นะคะ ดึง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  ดึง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  ดึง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  ม่วนๆกันยามแลงจ้ะพี่น้อง
ใช้กีตาร์มาหัดเล่นพิณครับ
เอาเลยค่ะทุกคนจวดอย่างเดียวค่ะ ทำกับข้าวไปด้วยม่วนๆไปด้วยค่ะ ทักทายกันเข้ามานะ ถ้าใครอยากจะม่วนๆ สับมะละกอค่ะ เดี๋ยวเราจะตำส้มตำนะ ขอบคุณ60 ล้านดวงใจนะคะ ทักทายกันเข้ามาค่ะ ทักทายกันเข้ามา ทักทายกันเข้ามาค่ะ ถ้าทุกคนสนุกเราก็จะสนุกไปด้วยแบบนี้ด้วยกันทุกวันนะคะ อุ้ยขอบคุณ91ดวงตาค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ อีสานบ้านเฮานะจ๊ะไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่ความม่วน นี่แหละค่ะวิถีชีวิตของชนบทในเมืองกรุงค่ะทุกคน คุยกันได้ค่ะ เฮโลรอบโลกของเรานะคะทักทายกันได้ค่ะ ทักทายกันได้นะคะ ขอบคุณ68 14 ล้านดวงใจค่ะ คุยกันเด้อจ้าใครอยากจะม่วนๆค่ะ เวลทูคอม
Welcome to Thailand.
อ้าวเอาดิคะ เอาดิคะ พูดดังๆหน่อย